สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภานะฮะ โอ้โหศึก FA Cup อังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางหงแดงลิเวอร์พูลก่อนเลยนะฮะ หลังจากที่เอาชนะเชลซีในการดวลจุดโทษอีกแล้วนะ หลังจากที่เดือนก่อนก็เพิ่งจะเอาชนะในศึกคาราบาวครับในการดวลจุดโทษกับเชลซีนะก็ สอง นัดชิงเชลซีอกหักด้วยน้ำมือของลิเวอร์พูลทั้งคู่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บความทดความคับแค้นใจไปปล่อยในฤดูกาลหน้าแล้วกัน ส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้ โอ้โห เดินหน้าคว้าไปแล้ว สอง แชมป์จาก สี่ รายการฮะ ก็โมเมนตัมกำลังมาเลยทีเดียวนะฮะ ก็เกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะฮะ อย่างเช่นในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะครองบอลได้ค่อนข้างพอสมควรนะฮะ อาจจะดูเยอะกว่าทางเชลซีติดหนึ่ง แต่ว่าโอกาสในการจบสกอร์และจังหวะหวาดเสียวเนี่ยเป็นทางฝั่งเชลซีที่ดูดีกว่าฮะโดยเฉพาะฝั่งมาร์กอสอลองโซเนาะพอโมฮัมเหม็ดซาร่าเจ็บไปนะก็มีอลองโซนี่แหละเติมเกมลุกขึ้นมา โอกาสได้ยิงก็มีก็เฉียวไปเฉียวมาติดอลิสันเบเกอร์บ้างนะก็ก็ต้องบอกว่า ทำไม่ได้นะฮะแล้วก็ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเองก็มีหลุยส์ดีแอสครับที่พอจะเป็นตัวที่สร้างโอกาสได้มากสุด เพราะว่าซาดิโอมาเน่ก็ยังเงียบๆโจต้าที่ลงมาแทนซาร่าก็เงียบๆอยู่นะครับผมก็ทำให้ครึ่งแรกยังเสมอ ศูนย์ศูนย์ พอมาครึ่งหลังเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นเกมที่สูสีทั้งสองทีมช่วงชิงการหาโอกาสจบสกอร์ได้พอๆกันเลยนะฮะอย่างฝั่งเชลซีเองบุกขึ้นมาอลองโซก็ยังเหมือนเดิมลีเจมอย่างนี้แล้วทางนักเตะคนอื่นที่พอจะมีโอกาสได้ยิงนะครับผมก็จะยิงออกบ้างติดอลิสันเบเกอร์บ้างโดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาแซะไปบ้างนะครับผมก็เลยทำให้เนี่ยเชลซีก็ยังยิงไม่ได้ ส่วนลิเวอร์พูลเองโอกาสใกล้เคียงก็พอสมควรนะ โดนไปสองเสานะ ลูกแรกหลุยส์ดีแอสยิงชนเสาอีกเสาหนึ่ง แล้วก็ถัดมาอีกไม่กี่นาทีล็อบโบมายิงอีกชนเสาหนึ่งฮะก็ คือมันก็ทำให้ เกมเนี่ยมันดูแบบ บีบคั้นหัวใจไปเรื่อยๆนะ จนสุดท้ายจบ เก้าสิบ นาทีทำอะไรกันไม่ได้ ต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ก็ยังเสมอกัน ศูนย์ประตูศูนย์นะ ก็เลยต้องมาดวลจุดโทษนะฮะ และ ห้า คนแรกเนี่ย ทางเชลซีส่งแอสพิลิโกเอต้าครับ มากะว่าจะมายิงจุดโทษ ปรากฏว่ายิงไม่เข้านะ ยิงตั้งแต่คนที่สองก็ไม่เข้าเลยแล้ว ก็ทำให้เชลซีเนี่ยโอ้โหแทบจะหมดกำลังใจไปเลยนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าทุกคนยังยิงได้นิ่งนะฮะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยยิงสี่ลูกลูกสี่ลูกแรกเนี่ยเข้ารวดเลย และจนสุดท้ายเนี่ยซาดิโอมาเน่จะเป็นคนยิงเพื่อที่จะให้ทีมคว้าแชมป์ปรากฏว่าไปโดนเมนดี้เพื่อนร่วมทีมครับพุ่งไปถูกทางแล้วก็ปัดออกไปได้ก็เลยมาต้องมาดวล sudden death นะแล้วก็แม่เป็นอลิสันเบเกอร์ครับเอามั่งครับ ปัดลูกยิงของทางเมสันเมาท์ไปได้แล้วก็เป็นซิมิกาสครับที่ลงมายิงคนสุดท้าย พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ FA Cup สมัยที่ แปด ไปได้นะครับผมโอ้โห คือต้องบอกลิเวอร์พูลเอาเอาจนได้จริง ตอนแรกผมคิดว่าสงสัยถ้วยนี้คงจะต้องแบ่งให้ทางเชลซีมั่งแล้วล่ะ เพราะว่าก็แหมลิเวอร์พูลก็ได้ไปหนึ่งถ้วยแล้ว ปรากฏว่า ด้วยดวงเองด้วยความมุ่งมั่นเองลิเวอร์พูลก็ทำ แชมป์ที่สองจนได้นะครับผมคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกสองถ้วยที่เหลือนะว่าลิเวอร์พูลจะได้หรือเปล่านะครับผมก็แชมเปี้ยนส์ลีกเข้าไปรอเข้าไปชิงชนะเลิศแล้วกับทางเรอัลมาดริดครับก็มาลุ้นกันว่าปีนี้ใครจะได้ไปครองนะส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้แต้มตามหลังซิตี้อยู่สามแต้มแล้วก็ประตูได้เสียตามหลังอยู่เจ็ดลูกนะแล้วถ้าค่ำคืนวันอาทิตย์นี้เนี่ย ซิตี้เองเขาจะมีโปรแกรมบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถ้าชนะโอกาสคว้าแชมป์ของซิตี้จะเพิ่มเป็นเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพราะว่าประตูได้เสียที่ห่างลิเวอร์พูลเยอะแล้วก็แต้มที่ทิ้งลิเวอร์พูลไปหกแต้มครับดังนั้นอีกสองเกมที่เหลือของลิเวอร์พูลถ้าชนะรวดเนี่ยไม่พอครับต้องยิงให้ได้เยอะเยอะๆด้วยนะครับผมไม่ได้สิเกมนัดสุดท้ายต้องไปลุ้นให้ซิตี้แพ้อีกนะครับผมดังนั้นต้องลุ้นให้ซิตี้เนี่ยแพ้หนึ่งในสองเกมที่เหลือของเขานะฮะลิเวอร์พูลต้องแล้วก็ต้องชนะรวดให้ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับผมก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคือวันอาทิตย์นี้เนี่ยนอกจากซิตี้ที่จะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะก็จะมีอีกหลายคู่นะไม่ว่าจะเป็นสเปอร์เจอเบอร์ลี่นะวิลล่าพบพาเลซลีดเจอกับไบรตันวัตฟอร์ดเจอเลสเตอร์วูฟพบนอริชซิตี้แล้วก็คู่ดึกเป็นเอเวอร์ตันเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็เดี๋ยวคืนนี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาลุ้นกันว่าการลุ้นแชมป์จะเป็นยังไง top four ใครจะได้ไปแล้วก็การหนีตกชั้นเอเวอร์ตันจะเอาตัวรอดได้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ได้รู้กันนะฮะ